หลวงพี่เว้าให้
เด็ก
ปากกาให้
ฟังพร้อม
อ๋อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
แม่น
ใจเย็นครับ
ว่าเอา
ใจเย็นค่ะตั้งกล้องก่อนค่ะเว้าไปสักก่อนค่ะหลวงพี่ตั้งกล้องอยู่เฮ็ดบ่ทัน
บอกไปน้ำครับบอกไปน้ำ
ฝันดีคักติหลวงพี่
โอ้ย
รัฐบาลไทยเนาะหลวงพี่เนาะ
กันฝันฝันแบบนี้บ่บ่พลาดยังว่า
รัฐบาลไทยบ่หลวงพี่
แม่น
ฝันแบบนี้บ่พลาดเอ้า
มามาตั้งห้าองค์เมื่อคืนนี่
อืม
พญานาค
กราบนมัสการ
พญานาคมหาองค์มาค่ะ
โอ้ย
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการ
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 จ้า
ครับ
ครับ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ เสียงอยากไล่แน่จักหน่อย เพราะว่ากำลังเฮ็ดเมรุต่อเมรุอยู่วัดบุรพารามเคยอยู่แต่ก่อน
ค่ะ
มาทำบุญมาสร้างน้ำเพิ่นอยู่หม้องนี้อีก
มองนี่ละดัง ๆ เนาะค่ะหลวงพี่
แม่นอยู่นี่ก็ดังคือกัน แล้วเราก็ไปต่อพูดถึงว่า จะเว้านี่ก็คือความฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
หลังจากปล่อย
เมื่อคืนนี่
เลขไปเนาะครับเนาะ
แม่หลังจากปล่อยเลขไป ฝันว่ามีพญานาคห้าองค์ห้าองค์มาแต่ว่าสององค์ที่ว่าเพิ่นมาคดเป็นตัวเลขให้เบิ่งนั่นมาคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นมาอีกแล้ว
แม่นแต่อีกสามองค์สามองค์นั้นเคยเห็นตั้งแต่ที่แรกเคยเห็นตั้งแต่มาอยู่ที่แรกของอยู่วัดทองคำนิมิตรเพิ่นว่านั่นได้มาแสดงความดีใจนำแต่เพิ่นว่างวดนี้ก็สิให้คือเก่าแต่เพิ่นว่าจะให้ช่วงโค้งสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายหมายถึงว่าเพิ่นจะย้ำให้ย้ำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนเจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้าคือจังงวดเมื่อกี้มาคดเป็นตัวเลข
เพิ่นสิมาย้ำใหม่
แม่นมาคดเป็นตัวเลขให้เบิ่งเลย
อืม
แล้วแต่ละไอ้ลูกถึงมั่นใจแต่โยมเพิ่นถึงถือหลาย
ค่ะ
ค่ะ
ลูกอยากให้มาตามโค้งสุดท้ายนำ
ครับ
สมุดเลขมาแน่อันเก่านะบ่ทัน
เออของส่วนของรัฐบาล แต่ว่าส่วนตัวเลขที่ว่าปล่อยไปแล้วนั่นก็คือเจ็ดห้าหก
ค่ะ
แม่น
เจ็ดห้าหก
อันคือคือคือตัวขอได้
ค่ะ
แต่ตัวกันเหนือคือห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าหก
แม่น
ห้าเจ็ดเก้า
สองตัวตัวใดหลวงพี่
สองตัวสองตัวก็ตัดออกมาก็มีเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเก้าแปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเน้นตัวนักคือเจ็ดเก้าแปดเก้า
ค่ะ
ตัวเน้นตัวนักสองตัว
แม่นแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ลูกจะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ที่ว่าเพิ่นจะมาย้ำให้
ค่ะ
จังหวัดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาคดเป็นตัวเลขให้ถึงมั่นใจครับ
เพิ่นโคดเป็นตัวใดของงวดบางหันหลวงพี่
ว่าองค์แรกคดเป็นเลขเจ็ดองค์ย่างองค์นางคดเป็นเลขเจ็ดเลย
อืม เป็นเลขเจ็ดเลย
แม่นเราบานยุคกลางนี่เฮ็ดเป็นเลขศูนย์มันเกิงอยู่เรานั้นองค์สุดท้ายคดเป็นเลขเก้าเก้าก็ได้หกก็ได้เพราะว่าตัวเดียวกัน
แม่นแม่น
ดูเพิ่นอยากให้คักหลาย
ค่ะ
แล้วงวดนี้มาตั้งหามาตั้งหาเราก่อนจะไปเพิ่นว่าจะมาย้ำให้อยู่เด้อ
ค่ะ
พญานาคมาบอกครับ
อืม
แม่น
มาหาองค์
แม่นมาหาองค์ ลูกถึงอยากให้ติดตามช่วงโค้งสุดท้ายนำ
ค่ะ
อยากให้ถูกสามโตบ่แม่นหยังดอก
โค้งสุดท้ายนี่ห้ามพลาดเด้อเอฟ
ให้สามตัวแตกคือเก่าเนาะค่ะ
ซี
แม่นเพราะว่าเพิ่นเว้าขนาดนั้นเพิ่นก็สิมาคือเก่าเพราะว่าลูกจะเสี่ยงเสี่ยงตัวเลขนี่ช่วงช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้ายลูกจะเสี่ยงตัวเลข
ใกล้มือออก
แม่นสมมุติว่าเลขออกมื้ออื่นลูกจะเสี่ยงคืนนี้จังซี่นะเสี่ยงคืนนี้ของของงวดของทุกงวด
ค่ะ
คันบ่เสี่ยงบ่ฝัน
บ่แต่ว่ามื้อคืนบ่ได้เสี่ยงแต่เพิ่นมาแสดงความดีใจนำ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นก็ให้คักโพด
ค่ะ เพิ่นฝันดีเด้หลวงพี่ฝันดีพี่น้อง
ส่วนส่วนแนวรัฐบาล มาก็ยืนยืนเบิ่งเพิ่นเรื่อยขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาต่อหน้าเลยก็มายกแผ่พังพานยกให้เบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นเฮี้ยงกันมาเลยบ่หลวงพี่ห้าองค์
แม่น เฮี้ยงขึ้นมาแม่นห้าองค์
โอ้
เฮี้ยงขึ้นมา
ย
บ่แม่นมาเป็นคนที่มาเป็นนาคเลย
มาเป็นนาค
แม่นเป็นนาคเลย
สีงามบ่ครับ
งามมีตั้งหลายสีห้าองค์มีทุกสีเลยล่ะห้าองค์
มีองค์ละสี
แม่นองค์ละสีดูแต่ช่วงลูกมาอยู่ใหม่ๆนั่นที่ว่าเห็นนั่นคือเจ็ดองค์
รัฐบาลไทย หลวงพี่เพิ่นฝันดีแล้ว
อยู่ใต้วัด
แม่นจำได้อยู่
ค่ะ
แม่นเจ็ดองค์เป็นลูกแก้วลอยมาเลยลอยมานี่อันนี้บ่แม่นฝันที่ว่ามาอยู่ใหม่ๆลอยมาเป็นลูกแก้วหน่วยซ้ำบาทนี่
เห็นเลย
แม่นเห็นลอยมาเลย
บ่เป็นฝัน
บ่บ่แม่นฝันอันนี้ลอยลอยมากุฏิของลูกอยู่นั่นล่ะลอยมาเลยที่เห็นอันนี้บ่แม่นฝันที่แรกเด้อส่วนแนวรัฐบาลก็คือตามนั้นตามนั้น
โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะประมาณวันที่สิบหก
แม่นลูกอยากให้มามาตามหรือติดตามไว้โลดโค้งสุดท้ายนี่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญนี่หมายถึงว่ามั่นใจสามตัวหรือสองตัวเพราะว่าเพิ่นจะคิดว่าเพิ่นจะมากดให้เป็นเบิ่งตัวเลขพุ่นล่ะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเพิ่นมายินดีแล้วเนาะเพิ่นมายินดีนำแล้ว
แม่นแล้วเพิ่นก่อนเพิ่นจะไปเพิ่นยังว่าจะมาให้อยู่เด้อโค้งสุดท้ายช่วงสุดท้าย
อืม
จะมาให้อีกอยู่
ค่ะ
ว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างแล้วก็ใกล้มือบุญมืองานนำ
ครับ
ย้ำตัวเลขให้อีกนะคะหลวงพี่
อ่าส่วนรัฐบาลสามตัวเจ็ดห้าหกกันห้าเจ็ดเก้าเด้อตัดออกมาสองตัวแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าห้าหกเน้นหนักแปดเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
เออ
อันนี้รัฐบาลไทย
แม่นอันนี้รัฐบาลไทย
คือตั้งแต่ปล่อยมาแล้วหลวงพี่ฝันดีเนาะครับเนาะ
แม่นปล่อยมือว่านฝันมือขึ้นเลย
หลวงพี่มันใจ
คือว่ามีตัวกลับอันตัวใดครับบอก
กลับสามตัวบ่หลวงพี่
ครับสามตัว
ตัวกลับสาม
ไอ้
โอ้หลวงพี่สิเขียนลงให้เอฟ
นั่นเก่า
ซี พร้อมเลยบ่ค่ะ
แม่น
เอาครับนิมนต์เขียนนะครับ
โอ้เพิ่นสิไปกลับสลับ
บ่ เดี๋ยวสิเขียนเขียนให้นำส่วนรัฐบาลเนาะรัฐบาลสิบสิบเจ็ดเจ็ดมค ก็ตัวเก่านั่นล่ะแต่ลูกอ่าจะกลับสามตัวให้นำ บางคนเพิ่นฟังซื่อๆเพิ่นบ่เข้าใจก็มีโยมก็ได้ ต้องเขียนให้นำ
ต้องกลับต้องหมุน
กลับนี่คือกลับหัวหกเป็นเก้าจังซี่บ่
แม่น แม่นแม่น
จากไรเนี่ยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เพิ่นร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเพิ่นมุงหลังคา
หลวงพี่นิมิตหนึ่งฝันดีเด้อครับพี่น้องท่านผู้ชม
เมื่อวานก็ลงไปแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หลวงพี่เพิ่นฝันดีนะคะ พี่น้อง
ฝันว่า ทั้งปู่ทั้งย่าพญานาคมาหาองค์ มาแสดงความดีใจนำ
ค่ะ
ว่าเลขเข้าสามตัว ก็เพิ่นให้นั่นล่ะ แล้วบาดนี้ก่อนเพิ่นจะไปเพิ่นว่าจะมาย้ำให้อีกอยู่เด้อ ให้ติดตามไว้โลดเด้อโยมก็ได้
ไปติดตามไปเด้อค่ะ เอฟ ซี
โค้งสุดท้ายเนาะ
โอ้เจ็ด เจ็ดเก้าแม่น
โค้งสุดท้ายเพิ่นสิมาย้ำให้อีกที่ค่ะหลวงพี่
โค้งสุดท้ายปูสิมาย้ำให้อีก
แม่นสิมาคดเป็นตัวเลขให้เบิ่งคือเก่าล่ะคิดว่าอย่างนี้
บ่
ห้ามพลาดเด้อ
แม่นเพราะว่างวดงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาโคดให้เบิ่งช่วงลูกเที่ยงนั่น เจ็ดศูนย์เก้านั่นเพิ่นมาโคดให้เบิ่งองค์แรกนั่นโคดเป็นเลขเจ็ด ดู
ค่ะ
เราเว้นวงกลางไว้เป็นเลขศูนย์ เราบานองค์สุดองค์อีกองค์หนึ่งโคดเป็นเลขเก้าก็ได้หกก็ได้งวดเมื่อกี้นี่
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
มา
แม่น
ค่ะแตกสามตัวนะคะพี่น้อง
งวดวังหันมาจากองค์
มาสอง งวดองค์หนึ่งมาสองแต่ว่ามือขึ้นมาหา มาหาเลยมือขึ้น
ยังมาหลายปัน
แม่นอีกสององค์ไปใส่บุ ไปเที่ยวเลยบุอีกสององค์
ไปเที่ยวปีใหม่ว่าในโค้ง
แม่น
เพราะว่าอยู่ในวัดนั่นสิมีอยู่เจ็ดองค์ติ
แม่นเห็นแต่ที่แรกมาแต่ที่แรกมันเจ็ดองค์ มามามาขออยู่ขอใส่น้ำเพิ่น นี่เด้อ
อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่
เอานี่ออกก็ได้
เดี๋ยวจังไปวนมา
นี่เด้อพี่น้องนะคะ ตัวเลขของหลวงพี่โต้งนะคะท่านผู้ชม
อย่าลืมตามโค้งสุดท้ายเออ จะได้เงินแสนเงินล้านน้ำเพิ่น
โค้งสุดท้ายนี่ห้ามพลาดเลยบ่เนาะ
แม่น ที่ว่าเพิ่นจะมาย้ำให้
สิบเจ็ดมกราหกเก้านะคะเอฟซี
อันนี้เอาต่องวดไปก่อนเด้อ เอฟ ซี
แม่น
เหลือย้ำโค้งสุดท้าย
วันที่แล้วถึกหลายปานใดก็ค่ะหลวงพี่ย้ำตัวให้ เอฟ ซี ฟังแหน่คือว่าถือคักถือแน่แต่ว่าซั่น
โยมเพิ่นก็ได้หลายอยู่แล้วแม่หลักล้านก็มี
ค่ะ
ผู้ถือหลายผู้เพิ่นมือหนักมือใหญ่
ป๊า ด ค่ะ
ผู้เพิ่นมือน้อยเพิ่นก็ได้ร้อยคูณร้อยสองร้อยคูณสองร้อยจังซี่แล้วก็เลขแล้วก็เลขสองตัว
หลวงพี่ หลวงพี่ มาทางนี้
ก็เลขสองตัวสามตัวตรงจังซี่
เอฟ ซี ตัวจริงเพิ่นได้หลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นติดตามมาตลอดแม่นบ่ค่ะ
แม่น ผู้เพิ่นตามมาตั้งแต่วัดจุมศรีพุ่นแหม
ค่ะ
เพิ่นตามไปอยู่ไสเพิ่นก็ตาม
อื
บ่ตามซื่อๆเพิ่นมาหาพร้อม
ม ค่ะ
อ่าเพิ่นมาหาบอก
อ่ะงวดนี้ให้โชคให้หมานเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของหลวงพี่โต้งนะคะ
หลวงพี่ขออนุญาตครับที่นี่น้อยหนึง
เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะคะ
ได้ไป
ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อพี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะคะพี่น้อง
ก็ตามโค้งสุดท้ายอีกเด้อพี่น้อง
แม่น
รอรอดูนะคะว่าโค้งสุดท้ายหลวง
กลับให้เรียบร้อยเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
พี่เพิ่นจะย้ำจะเน้นโตไหนนะคะ
เพิ่นเว้าขนาดนี้โอ้สามตัวบ่แน่ละงวดนี้คือกัน
ค่ะ
ท่านหลวงพี่บอกนะครับ
แม่น
ว่าแน่อาจจะมางวดนี้สามตัวตรง
วันแน่เนาะสามตัว
เพราะว่างวดเมื่อกี้เพิ่นก็มาคดให้เบิ่งคักโพด
สาธุ สาธุค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ